สามก๊ก ตอนที่สิบสี่ลิโป้ยิงเกาทัณฑ์ห้ามทัพฝ่ายอ้วนสุดตั้งแต่ได้ตราหยกมีใจกำเริบคิดตั้งตนเป็นฮ่องเต้ไม่คืนแก่ซุนเซ็กคิดออกตีเล่าปี่ โดยเอาของไปติดสินบนลิโป้มีให้ช่วยเหลือเล่าปี่แต่ลิโป้กริ่งเกรงว่าหากมีให้ความช่วยเหลือเล่าปี่ แล้วอีกหน่อยจะมีภัยถึงตัวเป็นแน่จึงออกห้ามทัพโดยท้าพนันแสดงฝีมือยิงเกาทัณฑ์ติดปลายทวน ที่ไกลห้าเส้นถ้ายิงติดปลายทวนให้กี่เหลงซึ่งอ้วนสุดใช้ยกมาตีเล่าปี่ถอยทัพกลับไป ลิโป้ยิงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์กิเหลงจึงมิอาจทำอะไรได้เลยถอยทัพกลับไป อ้วนสุดจึงใช้กลยุทธ์ปรองดองขอลูกสาวลิโป้ให้บุตรชายตน ครั้นจะส่งลูกสาวลิโป้คิดกลับคำหน่วงเวลาไว้ลิโป้กับเล่าปี่จึงยังมิได้กินแหนงกันเท่าไหร่นัก ต่อมาเตียวหุยใช้คนไปขโมยฝูงม้าลิโป้ลิโป้รู้เข้าจึงโกรธยกทัพมาตีเสี่ยวพ่ายแตก เล่าปี่กับครอบครัวจึงรบหนีฝ่ามาพึ่งโจโฉณเมืองฮูโตโจโฉจึงกราบทูลให้เล่าปี่ไปตั้งนะ เมืองอีจิ๋วรอการแก้แค้นเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อติดตามได้ในตอนหน้าสุดท้ายนี้ช่วยกันกดติดตามและกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ